ทีมงาน พบ กับคุณวันวิสาดูประเสริฐนะครับ อดีตนางเอกริเกร้อยล้านนะครับนี่ครับ ตอนนี้เหลือไม่กี่สิบแล้ว พร้อมด้วยน้องนนาเด็กราช พร้อมด้วยสมาชิกคนใหม่ในทีมงานครับน้องเจนจิราหลันย่าโมครับพี่น้อง ครับกราบคารวะรับใจกับทุกท่านด้านหน้าเวทีพร้อมด้วยน้องมุกหลานสาวดวงแก้ว ครับ และ ซ้ายมือนี่ครับชุดสีดอกรักนี่ก็น้องปอยลูกท่าเรือ หลานสาวดวงแก้วนะครับ ขวามือทางด้านโน้นน้องพลอยพรทิพย์ นะครับ และไอ้นัทลูกสถานีรถไฟนี่ครับ พร้อมด้วยนี่น้องใบตองครับ และก็น้องดาวครับ กราบพระรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับ โอ้โหฉากนี้ รับละครแสดงกลางวันได้ลงเลยครับเนี่ย
ประทับ โอทอง นาทองพระรองนวรัตน์ ทรงศักดิ์ศรี มีอำนาจเป็นนางกษัตริย์สอดส่อง แม่สูงยิ่งพระมิ่งเมืองสองเนตรชำเลืองไม่ลง นำจะรง สูงส่ง ทำตัวให้ตรงถูกต้อง พระราชินี คนดี สมเป็นสตรี ของกษัตริย์ ผิว ของสาวขาวสะอาดช่างผุดผาดผิวผ่อง ใครมาผิดบท กฎบัญญัติ เราก็ไม่ขัด ไม่เคือง เพราะมุ่งมั่น เรื่องการเมือง หากใครมีเรื่องเรียนร้องนะทองพระรองตรงเวลา เมื่อสัพประชา บังชี เราตั้งใจทำหน้าที่ ไม่มี รอยมอง เราใช้ หลักธรรม ฟังคำพูดเราใช้ พระคุณ ปกครอง ธิดาสาว ของกษัตริย์ เจริญนัก พระชนสา เหมือนดวงมณี อันมีค่า ชามสง่า น่ามอง เมื่อสาสิธร อ่อนแสง นภาก็แจ้ง กระจ่าง ปาโจสมัย ไกสา ดู สางเอี่ยมอ่อง เหมือนดอกมะลิ ที่พลิสะพัง อยู่ใน กระถางลายทอง
ถวายบังคมเพคะถวายบังคมเพคะ เจริญสุขพระเจ้าทุกๆคน สีเมืองเพคะพี่ไม่สบายพระทัยเลยจริงๆ เกี่ยวกับเรื่ององค์ราชบุตรทั้งสองของพี่ สำหรับองค์โตเมืองรายน่ะพี่ไม่หนักใจเท่าไหร่นักหรอกแต่สำหรับองค์เล็กงายสิงห์นี่นะสิเขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองถ้าหากเขาไม่ได้ดังใจแล้วก็เขาอาจจะทำอะไรที่ทุกคนนึกไม่ถึงก็ได้นะ
พระพี่นางเพคะ สำหรับงายสิงห์พระพี่นางนะไม่ต้องเป็นห่วง หม่อมฉันสีเมืองคนนี้จะคอยดูแล แล้วก็สั่งสอนรักให้เหมือนลูกแท้ๆของหม่อมฉันเลยนะเพคะ
ขอบใจ
เสด็จแม่แล้วก็ท่านนาเพคะ หม่อมฉันกังวลเหลือเกินตั้งหลายเวลาแล้วเสด็จพี่งายสิงห์ขาดการขึ้นเฝ้า ทหาร เป็นคนสนิทของพี่เราต้องรู้สิว่าเสด็จพี่หญิงเป็นอะไร
เป็นคนสนิทแต่ป่านนี้พระองค์นายสิงห์ยังไม่มาขึ้นเฝ้าและหม่อมฉันจะรู้ใหม่แล้วพระเจ้าค่ะ
ทหารเนี่ย
ว่ายังไงลูก
เป็นทหารทำไมกันเหรอเพคะ ไม่รู้ได้ยังไงว่าเสด็จพี่เนี่ยเป็นอะไร
ถึงแม้ว่าขึ้นเข้าเสด็จแม่ประชวรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่นะสิหม่อมฉันว่ารีบไปหาพระองค์นายสิงห์เถอะพระเจ้าค่ะองค์หญิง
จริงด้วยนึกเป็นห่วงนายสิง เอ๋ย หน้าตักเงินเดือนนะใจ พระน้องชายไม่เหมือนพี่ เอ๋ แม่นี้กังวล อดทนเถิดพี่จ๋า เอ๋ยไปหาลูก แล้วฟัง ลูกงานชาย เอ๋ย ให้ได้ ดี
และสำหรับ จาก